เอาไปแล้วขึ้นมาดามขึนมาองละว่าอายานาาดายไปถาด้ไดแน่เลยได้แน่แคยแน่มันิดโรนี่เฮ้ยฮโอ้โอ้อันนีายวันนี้ไงวะ อันน li le, le, ี้ก็เลยหยับออกสุรสุรย yeah. oh. ังไม่ป๋าเลยแล่เอ no ้เล like ีชีบล่ะแล่เอ้แล่เอ้เล่ๆอัจฉะตม่าตม่าอัจฉะนี้เวอู้แม่นน่ะแล้วชีป๋าเลยอย่าอ๋อโอเควะคุ้มซะじゃนะ 嗯到，看到，大一点，大一点。<noise> yeah, yeah, yeah. <noise> สี่ไหนที่ไหนี่อย่างนั้นี่อ่างน้นถ้าเราไหมกดดูมันได้แตเนี่ยดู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 ที่ฉาบแล้วนะครับเอออืมเอโอ้เดยวะรับ เหมือนนี้อ่ะเถอบปูยันเ่ยวันทไหนีดอยวีเดเลยทีดียวเลยโอ้อ้ยโอ้ยโอ้ยโอที่ได้ Dạ Ừm. Okay. Yeah. Hmm. Ta ra. Ôi, giúp giùm lì. Không đi. Mỗ lì. À, 我买、这个、啊来嗯嗯嗯、没 OK 了。买。哎。哎，这这俩。嗯。嘿嘿嘿嘿。今天晚上过来接我呗、啊。好，好、哦，接。听

ตุตากွယ်အပြေမာမေမာလေး ਨੇ အထက်ရပြော့ပြော့လေးမနေ့ကစားတဲ့အလုံးထပ်ကိုကောင်းတယ်ဟွန်းအသားရမှာအများကြီးပေါ့ကောင်းဟုတ်လားဒီနေ့ကျမှာရေဘိုင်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 ကျားဘိုင်